เจ็ดวันหลังถอดผ้าดามนะคะ เออซึ่งก่อนหน้านี้
มันเลิศมากอะทุกคน
อันนี้ก็คืองานแก้ open ของคุณหมอเอียนะคะ
สวัสดีค่ะ เปรียวนะคะ วันนี้ก็ครบกำหนด เจ็ด วัน เปรียวก็ได้มาถอดเฝือก ซึ่งถอดออกมาแล้วคือฉ่ำมากดีมาก แทบจะไม่ช้ำเลย แล้วทรงแบบดีมากเลยอะค่ะ ประทับใจมากค่ะสำหรับวิธีการดูแลตัวเองของเปียวนะคะ ที่ทำให้มันบวมน้อยมากขนาดนี้ก็คือหลังจากที่ทำไป สาม วันแรกคือประคบเย็น แทบจะไม่ได้นอนเลยประคบเย็นอย่างเดียว ส่วนวันที่สี่ก็จะเป็นประคบอุ่นแล้ว แล้วก็กินยาตามที่หมอสั่งให้ตรงเวลานะคะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน บางคนอาจจะมียาก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามกินให้ตรงเวลา แล้วก็มีวินัยในการดูแลตัวเองอาจจะเป็นเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆการเช็ดแผลการทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันสำคัญจริงๆสำคัญกับแผลเราเหมือนที่เปียวดูแลตัวเองมาตอนเนี้ยพอมาตัดไหมอ่ะพี่ๆชมกันใหญ่เลยว่าแบบแผลสวยมากเป็นเพราะเปียวดูแลตัวเองจริงๆค่ะประทับใจมากกับคุณหมอเอียค่ะแล้วเดี๋ยวพอครบ สิบสี่ วันนะคะเปียวจะมาอัปเดตอีกรอบค่ะเพราะว่าเราจะมาตัดไหมกันนะคะ